ดูดูแมงอะไรอ่ะใครเคยเห็นบ้างแมงอะไรเนี่ยขายาวขาเยอะมากเลย มันอยู่มันขึ้นมาบ้านป้าแมง โหดูขาดูขา ดูขา อุ้ยแมงอะไรเนี่ย โอ้ยหายท้องโอ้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 ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปทางนี้เดี๋ยวไปปล่อยปลา โอ้ยอย่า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  โอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูดูดู ดูดูดูขา โอ้ยแมงขนลุกเลย แมลงอะไรเนี่ยโหที่นาป้ามีแมลงนานาพันธุ์เลย อย่างนี้มันโหแมลงอะไรเนี่ยใครเคยเห็นมั่งเนี่ย ดูขา ดูขาไต่เร็วมาก โอ้โห เห็นไหมเห็นชัดๆไหมดูชัดๆนะคะ ดู ทางนี้นะคะเป็นหัวนะคะด้านหัว ดูขาสองขาข้างหลังนะคะ ยาวเฟื้อยเลยอู้อู้จะไปไหนจะไปไหนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวไปปล่อยปลา เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันมันอย่าอันมันอย่า อันมันอย่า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 เพิ่งมาอันมันอย่าเพิ่งมา อันมันไป อันมันออกไปออกไปมันออกไป ไปเลย อันมันจะมา อันมันจะเห็น ว่าอันมันกัดเขาว่ามันจะเอาไปปล่อยนู่น ตรงกลางนาตรงกลางหญ้านั่น ใครเคยเห็นมั่ง มันอยู่สปีชีส์ไหนของแมลงเนี่ย อ๋อ น่ากลัวมากเลยดูดูดูนี่ทางหัว ทางหัวนะคะ ไม่รู้กี่ขาเลยอ่ะท่านผู้ชมนับเอานับเอา <laughs> โอ้ my god ดูดูหนวดดูเขาทำหนวด มาให้โชคหรือเปล่าเนี่ยฮะมาให้โชคหรือเปล่าขาเป็นพันเนี่ย ขาเยอะมากเลย มายังไงมาบ้านเขาเนี่ย ดูสิ โอ้ ป้าแมงจะเอาเขาไปปล่อยที่ ที่หญ้านะคะแต่ป้าแมงก็กลัว <laughs> ไม่รู้จะจับเขายังไงเนี่ยดู ดูดู กลัวอันมอนเห็นดูดูดูขาเขานะคะเขาคู้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาไปปล่อย เหมือนเขาแกล้งตายแล้วตอนนี้เมื่อกี้วิ่งยังเดินเร็วอยู่เลย อ่ะอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอาไปปล่อย เดี๋ยวอันมอนเห็นอันมอนจะกัดเอา <laughs> ป้าแมงทั้งกลัวนะคะทั้งถ่ายรูปทั้งกลัวทั้งทำวิดีโอนะคะป้าแมงกลัวมากกำลังจะกวาดบ้านนะคะก็เห็นเขามาเนี่ย ท่านใดรู้ไหมคะว่ามันคือแมลงอะไรเนี่ย มันคือแมลงอะไร มาบ้านเขาทำไมเนี่ยมาให้โชคให้ลาภหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีแมลงแปลกๆอยู่เรื่อยเลยนะคะที่บ้านนานะคะ รู้สึกว่าจะอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน <laughs> บ้านนาของป้าแมงนะคะ เดี๋ยวป้าแมงจะเอาไปปล่อยตรงไหนดีอ่ะป้าแมง เอาอะไรจับดี จับไม้นี่ดีกว่าอ่ะมาจับไม้นี่เดี๋ยวเอาเราเอาตัวเองไปปล่อย ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่ต้นยูคาลิปตัสนะไป มาอยู่บ้านคนทำไมอ่ะไม่ให้อยู่กลัว ไม่ให้อยู่ไป <laughs> ป้าแมงกลัว <laughs> ดู เดี๋ยวป้าแมงจะเอาเขาไปปล่อย เราไปปล่อยแมลงกันพี่น้องอ่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปปล่อยแมลงกันป้าแมงมือสั่นเลยนะคะป้าแมงกลัว เดี๋ยววางก่อนวางก่อนป้าแมงกลัวมือสั่น ไปไปอยู่ในที่ของตัวเองอย่าค่ะอย่าอย่า อย่ามาขึ้นบ้านคน ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปปล่อย จะไปไหน ไปอยู่ที่ป่าต้นหญ้า ไปไปอยู่ที่ต้นหญ้ากัน ไปไปอยู่ที่ต้นหญ้าเด้อ แล้วก็ไม่ต้องมาขึ้นบ้านคนเด้อ กลัวเหมือนกันเด้ <laughs> ไม่แม่งกลัว เอาเขาไปปล่อย มา มาอยู่ต้นหญ้าเนี่ย ต้นหญ้าสูงๆเนี่ย ลงล่วงละ ล่วงละไปละ ไปละ เห็นไหมคะไปละ เห็นไหมคะ ไม่ได้อยู่ต้นหญ้าสูงนะคะ เขาน่าจะไม่ชอบนะคะ เห็นไหมคะ ไปเลย ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> โอเค ไป ไปอยู่ในที่ของตัวเอง อย่าไปขึ้นบ้านเขานะ อย่าไปขึ้นบ้านเขา ไป ไป ไปอยู่ในที่ของตัวเอง บายบาย ไปเลย ไปเลย ไปอยู่ในที่ของตัวเองเด้อ อย่ามาขึ้นบ้านเรานะ เรากลัว เรากลัวตัวเองรู้ไหม